สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้โทรมามีเรื่องอะไรครับ
อย่างนี้พี่ ผมเจอรถคันหนึ่งมันขับแปลกๆอ่ะ
แปลก ยังไงครับ
ก็ขับช้าๆคล่อมเลนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลี้ยวแบบตีวงกว้างกว้าง พอเห็นแปลกๆผมก็เลย มองเข้าไปในรถมัน อ้าวเฮ้ยไม่มีคนขับ
น้องง่วงหรือเปล่าเลยตาฝาด ขับรถตอนง่วงไม่ดีนะครับ
ไม่ง่วงเลยพี่
จริงเหรอครับ เอหรือว่าน้องเมา
ผมไม่ได้ดื่มเลยพี่
สักนิดเลยเหรอครับ
โหยไม่แน่นอนแค่เหล้า3 ฝาเบียร์1 ป๋องก็เพิ่มความเสี่ยงอุบัติเหตุละเพ่แล้วผมจะไปดื่มได้ไงอะ
แล้วยังไงต่อครับ
ชั่วพริบตาเท่านั้นพี่ พุ่งชนเสาไฟเฉย
หืม
แล้วตำรวจก็ดันผ่านมาพอดีเลยเพ่ เขาเลยเข้าไปตรวจดู เต็มเต็มเลยพี่
อะไรล่ะครับ
คนเมา คอพับตรงคนขับอ้วกเละเทะเลย
แบบนี้ไม่โดนนอนคุกก็โดนปรับแน่นอน เมาแล้วขับ
ใช่พี่โดนหิ้วเรียบร้อย
แต่ว่าน้องครับแจ้งข่าวสารจราจรและอุบัติเหตุมันอีกเบอร์นะครับ
อ้าวนี่ไม่ใช่ช่องข่าวจราจรเหรอ
อันนี้ช่องผีครับ
ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย